สวัสดีค่ะ วันนี้ Tida Channel มารายงานพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 8 กันยายน 2563 วันนี้ขออนุญาตไม่ได้ปักหมุดให้เพื่อนๆนะคะ เพราะว่ากี้ไม่ค่อยสบายนะ ขอโทษขออภัยด้วย ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือประเทศลาวเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียสำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคใต้ รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่สะสมไว้ด้วยภาคเหนือจะมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง แพร่ และน่าน อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานจะมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ร้อยเอ็ด และยโสธร อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาดูที่เรดาร์ตรวจฝนของภาคอีสานตอนบนตรวจเวลา 5:45 น.นะคะ หมายเลข1ตรวจพบกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อน กลุ่มฝนลดลงปกคลุมบริเวณพื้นที่อำเภอสังคม อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย อำเภอปากชม จังหวัดเลยค่ะ ภาคกลางจะมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร กรุงเทพและปริมณฑลจะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฝุ่นละอองในระยะนี้เนื่องจากประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่อง และสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยต่อการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันค่ะ คลิปนี้ Tida Channel ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย